โอเคก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับมาถึงแบบว่าระบบที่เขาบังคับให้เราเลือกกุญแจใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นมิโมซาไม่ว่าจะเป็นตัวของยามิไม่ว่าจะเป็นตัวของแอสตานะครับเนาะหลักๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเลือกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเปิดกาชาให้ได้ตัวละครแบบว่า limited สักหนึ่งตัวก่อนอาจจะเป็นแอสตาเป็นยามิเป็นมิโมซานะครับเนาะแล้วก็ถ้าถามผมนะครับว่าควรเลือกตัวไหนมากที่สุดเนี่ยถ้าเป็นอันดับแรกนะครับควรเป็นมิโมซาเพราะว่ามิโมซาเนี่ยร่างชุดนักเรียนเนี่ยเป็นตัวละครเพียงหนึ่งเดียวในซีซั่น1เลยนะครับที่สามารถใช้ได้ยัน patch 13 ของปัจจุบันเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับติด tier double S ในการลง PVP นะครับในการลงด่าน dungeon ในการลงอีเวนต์ต่างๆเพราะว่าน้องมีชุบชีวิตตัวเดียวในเกมนะครับ skill มีชุบชีวิตนะครับ สามารถชุบชีวิตได้เป็นตัวละครหนึ่งเดียวเท่านั้นในเกมสามารถเพิ่มพลังป้องกัน 140% นะครับฟื้นฟูเลือดตามตัวของตัวนี้ของเราเนี่ยตามพลังชีวิตของเรานะครับการโจมตีเนี่ยก็เรียกได้ว่าฟื้นฟู SP ได้ด้วยนะครับฟื้นฟูเลือดได้ด้วย skill heal ทุกอย่างเนี่ยนะครับสามารถเร่งความเร็วเอฟเฟกของเราก็ได้นะครับสามารถเพิ่มความต้านทานขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวละครหนึ่งเดียวที่ควรเลือกมาอย่างเช่น ID ผมใช่ไหมผมมียามิแล้วแนะนำนะครับว่าการมีตัวแล้วเนี่ยอย่าไปเลือกตัวซ้ำครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปเลือกตัวซ้ำอ่ะ มันจะได้แค่ดาวเดียวหลักๆตัวละครที่เราต้องการเนี่ยมันคือ2ดาวถึงจะปลดล็อก skill พิเศษยกเว้นใครทำได้ตัวซ้ำแล้ว1ตัวค่อยไปเลือกตัวซ้ำก็ได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำว่าควรเลือกเป็นตัวของแบบว่า ตัวละครประเภทที่ไม่ซ้ำดีกว่าเพราะว่ามันสามารถใช้แทนที่กันได้แล้วก็แนะนำว่าบางทีเนี่ยเผื่อใครมี2ตัวอย่างเช่นแอสตามิโมซาก็ให้เลือกยามิใช่ไหมยามิมิโมซาก็ให้เลือกแอสตานะครับหรือว่า ยามิกับแอสตาก็ให้เลือกมิโมซาแต่คราวนี้เนี่ยมันจะมี way ที่แบบว่าหลายๆคนแบบกังวลว่าเฮ้ยผมมีตัวละครตัวเดียวอะอย่างเช่น ID ผมมีตัวยามิ บางคนนะครับมีตัวแอสตา บางคนมีตัวมิโมซาเลือกตัวอะไรดีใช่ไหมหลักๆเนี่ยนะครับ ถ้าผมมีตัวยามิตัวละครหนึ่งเดียวที่ผมจะเลือกคือมิโมซา ถ้าผมมีมิโมซาผมจะเลือกยามิถ้าผมมีแอสตาเนี่ยนะครับ ผมจะเลือกตัวของแบบว่าอันนี้ยากว่ะ ถ้ามีแอสตาน่ะแล้วเราไม่ซีเรียสเรื่องการลง dungeon สีฟ้าให้มันสุดอะผมก็เลือกมิโมซาแต่ว่าถ้าในทีมเรามีตัวของแอสตามีโลตัสมีมาสเนี่ยถ้าเราอยากสุดจริงก็ไปเลือกตัวของยามิ แต่ถ้าจะเอา way คุ้มเลยนะมีแอสตาตัวเดียวให้เลือกมิโมซาครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแอสตาหรือว่ายามิจะตก meta อยู่ดีในอนาคตอันใกล้ประมาณ3 patch ครับหลักๆมันจะมีตัวละครเพียงหนึ่งเดียวที่มาแทนของเขาครับก็คือตัวเดียว End Game ตัวของโนเอล patch 4ครับ โนเอล patch 4เนี่ยนะครับก็คือเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับก็คือตัวเนี้ยเข้ามาแล้วปัจจุบันนะ patch 13เนี่ยโนเอลยังเป็นตัวละครที่ฟาร์มด่านดีที่สุดในเกม เป็นตัวละครหนึ่งเดียวที่สามารถ solo dungeon อุปกรณ์เลเวล15 ได้นะครับขอย้ำแม่งตัวเดียวโซโล่ได้อย่างโหดนะครับนะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็น meta ของ patch 2ใช่ไหมจะเป็นตัวของลิสแล้วก็ฟาน่า ฟาน่าเทพ PVP ครับ ลิสเอาไว้ลง dungeon สีน้ำเงิน แต่ถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้สุดมากเท่าไหร่นะครับไม่ได้สุดแบบเวอร์นะแต่ว่าก็เอาไว้ลง dungeon สีน้ำเงินประมาณนี้ patch ที่ 3 ครับ อันเนี้ยตัวก๊อป skill ยามิผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็เซตโตครับเซตโตนี่คือกากสัตว์หมาครับ ไอตัวก๊อป skill ยามิเก่งเก่งกว่าลิสครับเป็นตัวสายโจมตีสีเขียวที่มันคือยามิแดง แล้วมันฟันทีเดียวตายทั้งทีมครับมันเอามาแก้ทางยามิฟ้า ไอตัวเนี้ยจะชนะไอตัวนี้ถ้าการมาของ patch 3เนี่ยไอตัวเนี้ยจะชนะทั้งยามิฟ้าแล้วก็ชนะทั้งลิสเลยลิสเนี่ยมี skill อมตะครับไอตัวนี้นะ patch 2เนี่ยมี skill อมตะ แต่บักหาเมื่อกี้ล้างอมตะได้ครับล้าง skill buff ได้เรียบร้อยตัวนี้ตาย ยามิฟ้าที่ผมมีเนี่ยไอตัวเนี้ยก็ตายนะครับแต่อย่างที่บอกครับการมาของ patch 4ครับก็คือเป็นโนเอลโนเอลนี่คือตัวเดียว end game ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ย ผมมองว่าถ้าจะเลือกนะ ผมว่าเลือกตัวนี้ดีสุดครับ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าจะเอาฟาร์มของยาวๆเนี่ยผมว่ายามีก็ต้องจำเป็นอยู่ดี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูเองประมาณนั้นเนาะก็ก่อนที่เราจะจบกันไปนะครับเนาะเผื่อใครนะครับหาร้านเติมเกมสะดวกและก็ถูกนะครับนะแล้วก็แบบเรียกได้ว่าแบบเปิดมาแล้วนะ3 ปีนะครับก็นี่เลยครับ Maru Shop เผื่อใครอยากเติมได้หลายเกมเนี่ยนะครับนะปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะเปิดมาแล้ว 3 ปี แถมตัวเกมของเขาเนี่ยนะรับเติมทั้ง Roblox นะครับ Free Fire ROV ในส่วนของ Black Clover M เนี่ยก็เปิดนะสามารถทักไลน์นะครับหรือว่า add ไลน์แล้วก็ไปที่ Page Facebook เนี่ยอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเนี่ยผมมีทิ้งไว้แล้วนะครับเผื่อใครอยากแบบว่าทักไปถามเติมเงินอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับผมมียามิใช่ไหมแล้วเราไม่สามารถกดออกได้นะครับไม่สามารถกดออกได้เลยเขาบังคับให้เราเลือกแล้วข้อจำกัดแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับขอย้ำนะการเลือกเลือกได้ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเราเลือกแล้วสมมติมีเพื่อนๆหลาย ๆ คนเลย แบบว่าในแบบว่า channel เรานี่แหละแบบเลือกแล้วใช่ไหมแล้วไปกดเปลี่ยนตัว ผมเคยบอกตั้งแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับว่าผมเคยลองทำแล้วว่าถ้าเราเลือกตัวไหนตัวหนึ่งแล้วสมมตินะ ผมเลือกมิโมซาแล้ว แต่อยู่ๆผม drop ได้มิโมซาผมอยากเปลี่ยนไปเลือกเอสตาแทน กุญแจจะหายทันที เราจะไม่สามารถเลือกตัวละครไหนได้อีกเลย ยกเว้นไปเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกแล้วเลือกเลยทำ quest ให้เสร็จ เพราะฉะนั้นต้องเลือกดีๆนะครับ เลือกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกดไปมิโมซาปั้งเข้ามานะครับ ถ้าเราจะ reset ตรงนี้ ถ้าเรากด reset แล้วไปเลือกตัวอื่น กุญแจที่เรามีจะหายทันที เพราะมันถือว่าเราเลือกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเลือกมาก็เลือกเลย 1 ตัวเท่านั้นนะครับ หลักๆ อันนี้คือข้อสังเกตแล้วกัน ก็เรียกได้ว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ